เรือใบเรือใบชะชะชะ เรือใบเรือใบชะชะชะวู้วู้แม่แน่นอนครับว่าในวันนี้นะครับ เอส ที ชุดใหม่ของ One Piece ก็มาแล้วนั่นเองนะครับกับ deck เริ่มต้นที่ไม่ได้มาในธีมของโจรสลัดแต่มาในธีมของกองทัพเรือนั่นเองนะครับ One Piece เอส ที ศูนย์หก The Navy นะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน deck เริ่มต้นชุดใหม่ของ One Piece นะครับที่รอบนี้พิเศษหน่อยครับเพราะว่าเป็น deck เริ่มต้นของทีมสีใหม่อย่างทีมสีดำนั่นเองนะครับบอกตามตรงว่าชุดนี้นะครับเจ๋งจริงๆครับเพราะว่าชุดก่อนอันนี้ก็เล่นในธีมของโจรสลัดกันหมดเลยนะครับแต่ในรอบนี้นะครับ เอส ที ชุดนี้นะครับมาเล่นในธีมของกองทัพเรือนั่นเองนะครับแถมคอนเซปต์ deck ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นคอนเซปต์ที่เล่นกับการลบ cost character อีกฝ่ายให้เหลือศูนย์นะครับเพื่อจะทำ combo ต่อให้กับ deck ๆนี้นั่นเองแม่ผมพูดแค่นี้ท่านผู้ชมก็รู้สึกสนใจที่อยากจะฟังผมรีวิวแล้วใช่ไหมล่ะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรามา Unboxing Starter Deck ชุดนี้กันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับทุกท่านก็เข้าสู่ช่วง Unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับว่านี้นะครับก็คือ เอส ที ศูนย์หก นะครับของทีมสีดำนะครับอย่าง The Navy นั่นเองนะครับหรือกองทัพเรือนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าผมดีใจจนน้ำตาแทบจะไหลเลยครับที่รอบนี้นะครับดีไซน์ของ เอส ที ชุดนี้นะครับมาในรูปแบบของหนังสือการ์ตูนเหมือนกับ เอส ที ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ นะครับหลังจากที่ เอส ที ศูนย์ห้า นะครับออกแบบมาในรูปแบบของความกระทัดรัดนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าตัวหน้ากล่องนะครับก็จะเป็นในส่วนของซาคาสกินะครับหรือพลเรือเอกอาคาอินุนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ up rank เป็นจอมพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าด้านหลังนะครับฉากในมังงะครับก็จะเป็นในช่วงของสงครามมารีนฟอร์ดทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับก็คือในส่วนของสันปกที่เขียนว่า One Piece Card Game แล้วก็ตัวภาพด้านล่างนะครับก็จะเป็นภาพของจอมพลซาคาสกินั่นเองนะครับหรือพลเรือเอกอาคาอินุในช่วงของสงครามมารีนฟอร์ดนั่นเองนะครับซึ่งจะเหมือนกันเป๊ะทั้งสองข้างเลยและสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุน One Piece Card Game ในไทยต่อไปก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัท Kit and Kit ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับเพราะว่าถือว่าเป็นการสนับสนุนสินค้า Official และรวมถึงกับเป็นการช่วยทำให้ร้านวงการในไทยนะครับให้มีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับ One Piece Card Game ต่อไปนั่นเองนะครับ ปึ๊ช ซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Playmat นั่นเองนะครับซึ่งจะเหมือนเดิมเป๊ะทุกประการเลยนะครับจาก เอส ที ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สี่ นะครับก็จะเป็น Playmat ที่บอกนะครับว่าแต่ละ field มีอะไรบ้าง phase แต่ละ phase มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะอธิบายเกี่ยวกับ ruling การเล่นต่างๆนั่นเองครับซึ่งจะเหมือนเดิมทุกประการเลยนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะโฟกัสกันนะครับก็คือการ์ดใน เอส ที ชุดนี้นั่นเองนะครับก็เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับแบบคร่าวๆก่อนที่เราจะมาเจาะลึกเรื่อง skill card นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า leader ของเรารอบนี้นะครับก็คือจอมพลซาคาสกินะครับที่ฟลอยเป็นการ์ดดำนะครับเรียกได้ว่าสวยมากๆครับเพราะว่าถ้าพลิกหักเหไปนะครับนึกว่า deck ฟ้านะครับซึ่งอีกหนึ่งใบนะครับก็เป็นอีกหนึ่งการ์ด เอส อาร์ ฟลอยของเรานะครับก็คือ Smoker นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะดูแต่ละกองกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะมาเจาะลึก skill การ์ดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าของข้างในนะครับก็มีการ์ดฟลอยอีกหนึ่งใบให้เราครับเป็นการ์ดระดับ เอส อาร์ อย่าง Monkey D. Garp แล้วก็การ์ดส่วนใหญ่นะครับในชุดนี้ก็จะเป็นในธีมของกองทัพเรือหมดเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าชุดชุดนี้นะครับก็จะให้ด้งมาสิบใบนะครับก็คือซื้อ เอส ที หนึ่งกล่องนะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับแต่ซื้อสองกล่องจะครบเครื่องกว่านั่นเองนะครับก็ขอดมสักหน่อยแล้วกัน โอ้ โหก็จัดว่ายังหอมเสมอต้นเสมอปลายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็จะเป็นฟลอยของสโมเกอร์นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในธีมของกองทัพเรือหมดเลยนะครับแม้กระทั่ง full body ก็โผล่มานะครับอืมนี่ครับโมมงกานะครับแล้วก็เอ่อทีโบนนะครับแล้วก็เหล่าอีเวนต์แล้วก็รวมถึงกับ stage นะครับและนั่นแหละครับก็คือการ์ดใน เอส ที ชุดนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกถึงความสามารถการ์ดแต่ละใบกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วงอธิบายความสามารถการ์ดกับผมทีมอีกแล้วนะครับก็เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือ leader ของเรานะครับอย่างจอมพลซาคาสกิของเรานั่นเองนะครับซึ่งความสามารถของซาคาสกินะครับก็คือ main phase turn ละครั้ง rest ด้งการ์ดสามใบนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับเพื่อที่จะทำการ เค โอ character ที่มีค่า cost ไม่เกินศูนย์ของฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น เค โอ การ์ด character cost ศูนย์ของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับเฮ้ย เค โอ character ที่มีค่า cost ศูนย์หรอแล้วมันมีด้วยเหรอซึ่งไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า deck ของ เอส ที ชุดนี้ครับมาในคอนเซ็ปต์ของการลบ cost นั่นเองครับซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ของสีดำโดยเฉพาะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดของแต่ละใบกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็คือ leader ซาคาสกิของเรากับฟลอยวิบวับวิบวับสวยงามนั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือโคบี้นะครับซึ่งให้มาสองใบนะครับซึ่งโคบี้มีความสามารถก็คือเมื่อลงมานะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อ เค โอ character cost ศูนย์ของฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับก็เป็นการ์ดช่วย เค โอ character ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนั่นเองครับเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับโคบี้ของเรานะครับต่อมานะครับก็คือพี่จังโก้ของเรานะครับที่ให้มาถึงสี่ใบนะครับซึ่งพี่จังโก้ของเรานะครับก็จะเป็นวานิลาไม่มีความสามารถนะครับแต่ว่าค่า cost ของมันในการเรียกครับก็คือหนึ่งนั่นเองครับแถมมีเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ด้วย ก็ถือได้ว่าเป็น character ที่เก่งมากๆนะครับในแง่ของการเอามาการ์ดนั่นเองนะครับหรือไม่ก็เอามา call นะครับถ้าสมมติว่าเรามีค่า cost หนึ่งนะครับใบต่อมานะครับก็คือพลเรือโทสโมเกอร์ของเรานั่นเองนะครับซึ่งให้มาสองใบนะครับซึ่ง character สโมเกอร์นี้นะครับจะไม่สามารถถูก เค โอ จากความสามารถการ์ดได้นะครับกับความสามารถของมันนะครับก็คือด้งลบหนึ่งนะครับก็คือเอาด้งในสนามเรากลับเข้าด้ง deck หนึ่งใบนะครับถ้ามี character cost ศูนย์ในสนามเรานะครับการ์ดใบนี้จะได้รับ double attack นั่นเองนะครับก็คือ damage ของการ์ดใบนี้จะตีสอง critical นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตีถึงสอง life เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเก่งมากๆนะครับกับสโมเกอร์นะครับค่าร่ายห้าพลังโจมตี เจ็ดพัน ถือว่าเก่งสุดๆไปเลยนะครับสำหรับสโมเกอร์สมกับเป็นการ์ดฟลอยของเรานะครับการ์ดใบต่อมานะครับก็เป็นการ์ดค่าร่ายห้าอีกหนึ่งใบนะครับอย่างเซนโงคุนะครับซึ่งมีความสามารถก็คือเมื่อโจมตีนะครับเลือก character ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับค่า cost ลบสี่จนจบ turn นะครับเรียกได้ว่าเป็นการลบ cost ที่แบบหนักมากๆนะครับแถมค่าร่ายห้าพลังโจมตีตั้ง หกพัน ด้วยไม่ใช่แค่นั้นครับเคาน์เตอร์ยังตั้งบวก หนึ่งพัน นะครับก็สามารถเอามาการ์ดด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเซนโงคุเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่ช่วยลบ cost ให้กับเด็กๆนี้นั่นเองนะครับ การ์ดใบต่อมานะครับก็คือทาชิงินั่นเองนะครับซึ่งมีความสามารถก็คือ main phase นะครับ rest character นี้นะครับเลือก character ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับใน turn นั้นการ์ดนั้น cost ลบสองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการช่วยลบ cost อีกหนึ่งใบนะครับที่ค่า cost ค่อนข้างถูกกว่าเซนโงคุนะครับเพราะว่าค่า cost ของการ์ดใบนี้แค่สามนะครับแถม power สี่พัน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ counter บวก สองพัน นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดการ์ดที่หนาพอสมควรเลยนั่นเองครับเรียกว่าจำเป็นมากๆครับที่ต้องใส่ใบนี้ถึงสี่ใบนะครับใบต่อมานะครับก็คือซูรุของเรานั่นเองครับหรือพลเรือโทซูรุนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดใบนี้เขาก็เป็น blocker ค่าร่ายสองนั่นเองนะครับซึ่ง blocker คืออะไร blocker ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามประกาศโจมตีนะครับเราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ได้นะครับอารมณ์คล้ายๆกับ Perfect Guard นั่นแหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าซูรุนะครับเป็น blocker ที่มีเคาน์เตอร์ถึง พัน ด้วยนั่นเองนะครับก็กรณีที่เราไม่ call มาก็สามารถเอามาการ์ดได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับซูรุนะครับใบต่อมานะครับก็คือฮินะสองใบนั่นเองครับซึ่งมีความสามารถก็คือเมื่อลงมานะครับเลือก character ฝ่ายตรงข้ามสูงสุดหนึ่งใบนะครับการ์ดใบนั้นค่า cost ลบสี่นั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวลบ cost character สี่เหมือนกับเซนโงคุเลยนั่นเองครับแถมค่าร่ายถูกกว่าด้วยแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่มีเคาน์เตอร์ด้วยและก็เทคมันจะกดได้แค่เฉพาะตอนเมื่อลงมานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดค่า cost ลบสี่ที่สามารถเล่นคู่กับเซนโงคุได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือคู่ขาของจังโก้นะครับอย่างหมัดเหล็กฟูลบอดี้นะครับที่ให้มันถึงสี่ใบนะครับก็เป็น character ที่ไม่มีความสามารถนะครับแต่ว่าเป็น character ที่มีค่า cost เรียก สองพัน power สี่พัน และก็นอกจากนั้นก็ยังมีเคาน์เตอร์ พัน ด้วยนั่นเองครับก็เอามาการ์ดได้นั่นเองครับสำหรับหมัดเหล็กฟูลบอดี้ของเรานั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือเฮลเมปโปนะครับสหายของโคบี้นะครับที่ให้มาถึงสี่ใบนะครับซึ่งมีเทคก็คือเมื่อลงมานะครับเลือก character ของฝ่ายตรงข้ามสูงสุดหนึ่งใบครับใน turn นี้การ์ดใบนั้นค่า cost ลบสามนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นการ์ดลบ cost อีกหนึ่งใบนะครับเรียกได้ว่า deck นี้ครับให้การ์ดที่ช่วยลบ cost มาเยอะจริงๆครับแถมการ์ดใบนี้ค่าร่ายแค่สองนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์บวก พัน ด้วยนะครับก็เรียกมาได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเฮลเมโปนะครับใบต่อมานะครับก็คือพลเรือโทมอมองก้าของเรานั่นเองนะครับที่ให้มาถึงสี่ใบนั่นเองนะครับซึ่งเป็นวานิลาไม่มีความสามารถอีกแล้วนั่นเองครับแต่ว่าค่าร่ายสี่นะครับ power ถึง หกพันนะครับถือว่าสูงมากๆครับแล้วก็เคาน์เตอร์ พัน ด้วยก็สามารถเอามาโยนกาดได้นั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือการ์ดฟอยล์ของเราอีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็เป็นปู่ของลูฟี่ด้วยอย่างมังกี้ดีการ์ดนะครับที่ให้มาถึงสองใบนะครับซึ่งมีความสามารถก็คือ main phase ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับ rest การ์ดใบนี้นะครับแล้วก็ เค โอ character ของฝ่ายตรงข้ามนะครับได้หนึ่งใบนะครับที่มีค่า cost สี่หรือน้อยกว่านั่นเองครับก็เป็นการ์ดที่ช่วย เค โอ character ของฝ่ายตรงข้ามอีกหนึ่งใบนั่นเองนะครับถือว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับการ์ดนะครับ character ใบสุดท้ายแล้วนั่นเองครับก็คือท่านทีโบนของเรานั่นเองครับที่ให้มาถึงสี่ใบนั่นเองนะครับซึ่งทีโบนนะครับก็เป็น character ที่ไม่มีความสามารถอีกแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าค่าร่ายแค่สามพลังโจมตีตั้ง ห้าพันนะครับแถมเคาน์เตอร์ตั้ง พัน อีกนะครับก็สามารถเอามาการ์ดได้เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คืออีเวนต์นะครับก็เริ่มจากใบนี้ก่อนเลยครับก็คือ Shock Wave นะครับซึ่งมีความสามารถเคาน์เตอร์นะครับก็คือเลือก leader หรือ character ของฝ่ายเราได้ถึงหนึ่งใบนะครับจนจบ battle นี้นะครับการ์ดใบนั้นได้รับ power บวก สี่พัน นะครับจากนั้น เค โอ character ที่มีค่า cost ไม่เกินสามของฝ่ายตรงข้ามได้ถึงหนึ่งใบนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยครับสำหรับ Shock Wave นะครับ กับความสามารถ trigger ของมันนะครับก็คือ เค โอ Character ที่มีค่า cost ไม่เกินสี่ของฝ่ายตรงข้ามได้ หนึ่ง ใบนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ช่วยตัด blocker ตัวเล็กของอีกฝ่ายได้ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Shockwave นั่นเองครับอีเวนต์ใบต่อมานะครับก็คือใบนี้เลยครับท่าไม้ตายของอาคาอินุนะครับก็คือหมัดระเบิดยักษ์นั่นเองนะครับซึ่งมีความสามารถ main phase ก็คือจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับและเลือก character ของฝ่ายตรงข้ามไม่เกินหนึ่งใบจนจบ turn นี้นะครับการ์ดนั้นค่า cost ลบสองนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดสั่งใช้งานใน main แถมค่าร่ายแค่ หนึ่ง ด้วยนะครับก็สามารถลบ cost ของ character ได้สองนะครับกับความสามารถ trigger นะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบนะครับก็เรียกว่าตัดมืออีกฝ่ายได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับ เอส ที ชุดนี้นะครับและแล้วก็มาสู่อีเวนต์ใบสุดท้ายของเรานะครับอย่าง White Out นะครับซึ่งให้มันถึง สี่ ใบนะครับซึ่ง White Out นะครับมีความสามารถก็คือเลือก leader หรือ character ของฝ่ายเราได้ หนึ่ง ใบนะครับจนจบ battle นี้การ์ดใบนั้นได้รับ power บวก สองพัน นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดช่วยกันตายให้กับ leader เรานะครับเพราะบวกพลังให้ leader เราถึง เจ็ดพัน นะครับแกความสามารถ trigger ของมันนะครับก็คือจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับและ character ของเราหนึ่งใบจะไม่ถูก เค โอ จนจบ turn นะครับก็ถือว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับ White Out นะครับโอ้เรียกได้ว่า เอส ที ชุดนี้นะครับอีเวนต์แต่ละใบเนี่ยโคตรเก่งมากๆเลยครับท่านผู้ชม และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับการ์ด stage ของเรานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ากองทัพเรือแล้วนะครับก็ต้องพูดถึงการ์ดใบนี้เลยนะครับอย่าง Marineford นั่นเองนะครับความสามารถได้ครับเมื่อลงมานะครับเลือก character ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบการ์ดนั้นค่า cost ลบหนึ่งครับกับความสามารถที่สองนะครับก็คือ Main Phase Rest Stage นี้นะครับถ้า leader ของเรานะครับอยู่ในสังกัดกองทัพเรือนะครับใน turn นี้นะครับเลือก character ของฝ่ายตรงข้ามได้สูงสุดหนึ่งใบนะครับค่า cost ลบหนึ่งนั่นเองครับก็เรียกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ลงมานะครับก็ลบ cost character ของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับหนึ่ง cost นะครับและก็ rest การ์ดใบนี้ครับก็สามารถลบเพิ่มอีกหนึ่ง cost เป็นสอง cost นะก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ด field ที่เก่งมากๆเลยครับสำหรับ deck นี้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ เอส ที ศูนย์ หก นั่นเองครับที่มาในธีมของกองทัพเรือกับการลบ cost ของ character อีกฝ่ายนะครับแต่ deck ๆนี้นะครับก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับด้วยการที่เราต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ด้วยแล้วเนี่ยทำให้เกมรับของเรานะครับค่อนข้างอ่อนดอยซะเหลือเกินนั่นเองนะครับแต่บอกได้เลยว่า deck ๆนี้นะครับในอนาคตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน theme concept ที่ผมรู้สึกสนใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ว่าของเสริมชุดต่อมาอย่าง โอ พี ศูนย์ สอง นะครับจะทำให้ deck ๆนี้เก่งขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหนนั่นเองครับและก็ดีจริงๆครับที่รอบนี้มาเล่นในธีมของกองทัพเรือให้เราหายคิดถึงบ้างนะครับหลังจากที่เราเล่นธีมของโจรสลัดมานานนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย